ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะไปเกาะเต่า ตอนนี้เรือกำลังจะออก
เราจะออกจากที่ไหนครับเนี่ย
เราจะออกจากที่เกาะนางนวล
จากเกาะ ใช่
เกาะนางนวลไปเกาะเต่า
ใช่
วันนี้เราเจออะไรบ้างเนี่ยในดำน้ำเจออะไร
ตอนนี้นะครับผมตอน
เจอฉลาม
เจอฉลามด้วย
แล้ววันนี้ผ
เป็นลูกฉลาม
ลูกฉลาม
มใส่หน้ากากดำน้ำที่มันต้องหายใจทางปากผมไปเจอกับปลาหลายชนิดไม่รู้ชนิดไหนเป็นชนิดไหนเยอะมาก
อืม
ไม่ใช่เป็นวนฝูงนะกระจายตัวกันเลย
เหรอสนุกมากไหม
สนุกมาก
อืม
ว่า
คือตอนนั้นบุ้งไม่รู้ไม่คุณคือตอนนั้นบุ้งดำไม่รู้เรื่องอะไรเลยได้ยินเสียงแต่
เอา เล่าอีกไหม มาลุยเกาะเต่าอีกไหม
ลุย
พิชิตเกาะเต่า
ลุยพิชิตเกาะเต่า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 
เต่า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 ง่อยเต่าง่อย
ตอนนั้นดำน้ำอยู่แล้วก็พอกลับขึ้นมาก็เจอปลาฉลามกำลังว่ายอยู่บนฝั่งแล้วก็หายไปเลย
เออ มาแล้วอยากให้เสียเที่ยว
แล้วครีบของมันก็เป็นสีดำ
อ่า
ที่
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะเต่านะคร
บ๊ายบัาย
บ เรากำลังมุ่งหน้าไปไหนครับกัปตัน
ไปเกาะเต่า
เรานั่งเรือมาถึงท่าเทียบเรือเกาะเต่าแล้วครับ เดี๋ยวเราไปที่พักกันนะครับ เราก็มาถึงเกาะเต่าแล้วครับ
เย้
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พามาถึงเกาะ เต่าถูกต้องเกาะเต่าแล้วค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเจอ
วันนี้เราจะพักที่นี่1 คืนหรือ2 คืนยังไม่แน่ใจกำลังติดต่อทริปดำน้ำอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคอมเมนต์ที่ไหนสวย รีวิว
ป้าตา
คอมเมนต์มาบอกแม่ใต้คลิปด้วยนะคะ
ไปเจอกันที่ห้อง
คะว่าไงคะ
ไปเจอกันที่ห้อง
ห้องไหน
ห้องของผมนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพาไปดู
โอเคเดี๋ยวพาไปดูห้องของผมมีสระว่ายน้ำหรือเปล่า
เอากันไหนเพื่อน
นี่
เหรออย่าลืมบอกลูกอย่าลืมบอกให้เพื่อนๆทำอะไรครับ
เดี๋ยวตามไป อย่าลืม
ครับ
เปลี่ยนชุด
อ่ะกด
กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กด
Subscribe
Subscribe แล้ว
ช่อง TB Za
แชร์
ครับ
กดให้ถึงล้านหนึ่ง
ล้าน ไล่ถึง10 ล้านเลย
ไม่ใช่ 10 ล้านล้านหนึ่ง
ฮะ เอา 20สี่แซงที่ SPD เลยนะคะ
เอาล้านหนึ่งไปเลยแซงพี่
โอเค
SPD ล้านหนึ่ง
โอเค
จะมีฝรั่ง
อ่ะ ยังไงดีพี่เทียง
ที่ reception
พี่บุ๊ง
ตอนนี้นะครับผมกำลังพาเข้าห้อง
แผนของเราคือ พาเข้าห้อง
เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผมเล่นน้ำไปแล้ว
โอ้ โอเค ไปกัน
กินเยอะไง
อืม
พี่เทียนกินมาม่าสองถ้วย
อืม
กินแซนด์วิชสองอันทุกอย่างกินสองหมดเลย
เออ
กินเยอะอะ
อ่า
กินเยอะจัก เยอะเกินนะ
คนอีสานเปล่า
พี่กินเยอะเกิน
ตอนนี้ผมเจอคนอีสาน
เยอะจริงไหมล่ะ มาม่าก็สองถ้วย
อีสาน
อีสาน
แซนด์วิชก็สองอัน
อีสาน เอารอเด็กเสื้อแดงด้วย
อ๋อ
เอา
สายเข้ารองเท้า
มีปัญหารองเท้านะเราอะ เดินตรงนี้สิลูกบุ๊ง
เชื่อ โลก หูปากแดง
จะได้กลับบ้านไหมเนี่ย บรรยากาศ เกาะเต่านะคะ เรากำลังกลับที่พัก เพื่อนดูสวยไหมโอ้วันนี้ฟ้าใสมากเลย เราพักที่เกาะเต่า1 คืน และยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะทำอะไร
สวัสดีครับทุกคน
ทุกคนวันนี้พี่เทียนเจออะไรบ้าง
วันนี้ผมเจอฉลามครับ
ราคามเหรอครับหน้าตามันเป็นยังไงฉลาม มันอยู่ในถ้วยไหม
มัน เป็นลูกฉลาม
อ๋อมันอยู่ในถ้วยหรือมันอยู่ในหม้อ
มันอยู่ในขวดแก้ว
ขวดแก้ว อ๋อมันก็เป็นฉลามบุ๊ก โอ้โชคดีมากเลยนะดำน้ำแล้วเจอฉลามเนี่ย
ก็ ประมาณเท่านี้
อือฮึ
ไม่ได้ใหญ่ขนาดว่า เป็นฉลามจริงๆเลย
อ๋อ มันจะทำลายพี่เทียนได้ไหม
มันก็ไม่ได้ทำร้ายมันว่ายวนๆ
โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ จ้าแม่จ้า ถึงแล้วนะคะที่พักเหนื่อยเลย Beach Club เกาะเต่าแม่ นี่ค่ะ สองพ่อลูกยูทูบเบอร์ นี่บรรยากาศ แรกสุดปัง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 ปีปี
ปัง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 ปี มันไม่ใช่ร้องแบบนั้น
เอ้ายังไงอะ
สุดปัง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 ปีสุดปัง ปังปัญญาอาเพลสุดปัง
ปังปัง
ปัง
ปังปัง
ปัญญาอาเพลสุดปัง
ปัง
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 ถึงน้ำมาจูกันมีเฮ้ เฮ้ เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ สวย
เฮ้
เป็นตาอยู่เป็นหน้าทำ
นี่ดูสิ ตอนเย็นชิวแล้วเนี่ย
เป็นตาที่หน้าที่
นี่มันชิงช้าหรือว่าอะไรกัน
ให้เราดีล่ะ
โอเคถึงแล้วที่พัก เย้ เย้
น้องพื้นอื่น เพลงอะไรก็ได้
ขนมปังก็
ผมว่า ก่อ
มึงยังจำเพลงเบบี้
อ๋อ
มันหวานอร่อย
ชาร์คที่ผม พ่อ มึงยังจำเพลงที่
ถึงแล้ว
ว่า
มุ้งครับ
คุยกับ ร้องเพลงกับ
ถึงที่ห้องพักเราแล้วดูต้องเป็นคนรีวิวนะ
ใช่ เดี๋ยวมึง
บรรยากาศห้องพักอ่ะไป
นี่นะครับท่านผู้ชม
เข้าไปเจออะไรบ้าง
เข้าไปจะเจออันนี้ก่อนเลยรอแป๊บนึงนะครับ
โอเค
นี่
โอ้โหมี
เจอสระน้ำ
สระน้ำส่วนตัว
สระน้ำส่วนตัวเดี๋ยวผมก็ไปเล่นแล้ว
โอเค
ค่อยเจอฉากตอนนั้น โอ้สวัสดีทุกคนผมจะลงจากตรงลง ท่านผู้ชมช่วยผมเลย 1 2 3ไป อยู่นู่นเล่นน้ำอยู่
มีลูกหมูอีกตัวหนึ่ง จับลูกหมูได้แล้ว
มาเป็นลูกเสือ ตำนาน มึงจะไปดำน้ำ เฮ้ยได้ไง แว่นตา ดำน้ำกระโดด แม่ มาใส่แว่นให้หน่อย กินอะไรเหม็น
น้ำสตรอเบอรี่บูด
จะไม่กิน
ใส่ไง
เดี๋ยวให้พ่อใส่ ให้หน่อย เดี๋ยวพวกองค์ราชันก็ไม่มีตาเด็กก็ โอ้โหโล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 
มันไม่ออกเลยอ่ะ มาเองสระผมสระผม
ผนัง
เดี๋ยวไม่ตัดนะไม่ต้องซีเรียส
ผนังห้องน้ำนี่หินจริงเลยเนี่ยเรียวเรียวมากเลยเรียว
ธรรมชาติ
เรียวสโต
แล้ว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 ที่เรา